จริงๆก่อนอื่นต้องอธิบายเรื่องของภูมิแพ้ก่อนนะครับว่าคืออะไรสำหรับภูมิแพ้เนี่ยจริงๆก็คือเรื่องของปฏิกิริยาของร่างกายซึ่งตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้นะฮะอาหารทะเลนะครับขนสัตว์พวกนี้เป็นต้นหรือเชื้อราในอากาศพวกนี้ก็จะทำให้เกิด อาการแพ้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของผื่นผิวหนังนะครับหรือว่าไอจามอันนี้คือทุกคนทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วการใช้สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันก็จะทำให้ มีกลไกต่างๆนะซึ่งคล้ายคลึงกับยาแต่ว่าเรื่องของการเกิดทันทีเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะป้องกันได้หรือว่ารักษาได้เหมือนกับในยานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้สารในกลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นต้องใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือมันจะมีผลเรื่องของความแข็งแรงของตัวเซลล์เพราะฉะนั้นเนี่ยความทนทานการ ตอบสนองต่อสารต่อภูมิแพ้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นโดยรวมก็คือก็ทำให้อาการต่างๆเนี่ยทุเลาลงได้แต่ว่าจำเป็นจะต้องใช้ในระยะเวลาหนึ่งนะครับ